วันนี้แกงบวบนะคะเพื่อนๆ น้ำเยอะไปนะเนี่ย แกงบวบใส่ปลาดุก รสชาติใส่ได้แล้ว เดี๋ยวรอให้บวบสุกนะ บวบสุกแล้วก็ใส่ ผัก อีตูกับผักหอม บวบก็สุกยากนะจ๊ะ แกงบวบใส่ปลาดุก ของแซ่บของแซ่บ ไฟอยากแห้งไป นี่จ้ะ ปลาดุก อืม อาจารย์มาเบิ่งบวบเนี่ยสุกไป อันใส่สุกแล้วสิเอาอันนี้ใส่ ว่าบ่ว่าง <laughs> เอา เดี๋ยว มือถือกล่องก็บ่ว่าง ซิม ไปกินบักมี่ติ
กินบักมี่นะ
เออบ่ได้บอกให้ไปกิน
จักหน่อย
เออ มันบ่ย่อยเดะน่ะ อีกจักหน่อยเนาะจ้ะ ให้บวบสุกจักหน่อยก่อน คนแห้งหลายปลาสิเละ เดี๋ยวปลาจะเละจะคนดู ชิมเบิ่ง มือปีกๆ พอไป เอาผักใส่ โยมใส่ทีละ ใส่น้ำหลายอยู่เดะน่ะ ผักเต็มหม้อ <laughs> อืมกิน ผักเต็มหม้อ
ซิมเบิ่งแล้ว
จิ้มแล้วแซ่บแล้ว ใช่ละอันมา ทอดละ ทับทับพีมามาคนหน่อย คนให้ผักลงข้างล่าง อ่า พอแล้วมั้งปิดแก๊ส เอาปิดแก๊สว่ายกหม้อเลย สุกแล้วจ้าพร้อมทานแต่ เดี๋ยวหนึ่งข้าวเหนียวต่อนะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่รับชมคลิปขอบคุณมากๆค่ะ ฝากกดไลค์กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวจะนึ่งข้าวต่อเนาะไม่ปิดแก๊สเนาะ